สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Moon Star Tarot 911 นะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ เราจะมาเล่น Random กันนะคะ มีกองไพ่ให้เลือกแค่ 1 กองนะคะ ไม่มีกองอื่นแล้วนะคะ โอเค หัวข้อของเราในวันนี้นะคะ เราจะมาในหัวข้อที่ว่า สิ่งที่คุณหวังไว้ คุณจะได้สมดั่งใจปรารถนาหรือเปล่านะคะ เรื่องอะไรที่คุณหวังไว้ในใจนะคะ ทุกเรื่องเนาะ เราจะมาอ่านแบบรวมๆเนาะ ก่อนอื่นก็ขอดูธาตุราศีของคุณก่อนนะคะ ขอดูธาตุราศีของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ขอ3ใบ ธาตุราศีแล้วก็พลังงานตัวตนของคุณนะคะ โอ้10ถ้วยขึ้นมา Page of Wands อันนี้เป็น Ace of Cups คุณอาจจะเกิดในธาตุดินนะคะ มีนกรกฎขอโทษทีธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูเนาะ เท่าที่เห็นนี่คือแบบความรักเข้ามาแบบเยอะแยะมากมายเลย คุณเป็นคนที่มีแต่คนรักคนปรารถนาดีนะคะ ด้วยความที่คุณเป็นคนที่จิตใจดีอบอ้อมอารี จิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ชอบที่จะมอบความรักความหวังดีให้คนอื่นด้วย เป็นคนที่จิตใจดีมากๆอะค่ะ ตัวคุณเนาะ ใจดีโออ่อนน้อม ถ่อมตน แล้วก็เป็นคนที่อ่อนหวานนะคะ อ่อนหวานนุ่มนวลพูดจาดีเรียบร้อย อันนี้คือที่เราเห็นนะ แล้วก็คุณมีครอบครัวที่ดีที่อบอุ่นนะคะ พ่อแม่ญาติพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงคนรอบข้างอะค่ะ มิตรสหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณได้รับความรักจากพวกเขาอะคือด้วยความอย่างที่เราบอกว่าด้วยความที่คุณเป็นคนที่จิตใจดีอะ เรื่องของความรักของคุณนะคุณเป็นคนที่ได้ความรักมาแบบเต็มๆเลยนะ เรารู้สึกถึงได้ว่าคุณเป็นคนที่ ตื่นรู้แล้วอะค่ะ บางคนอาจจะนับถือศาสนาคริสต์นะคะ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาอะไรก็ตามแต่เราแวบขึ้นมาว่าบางคนบางพลังงานอาจจะนับถือศาสนาคริสต์แล้วก็ คุณเป็นคนที่ peaceful มากๆอะเป็นคนที่คิดบวก positive thinking มากๆ คือ ถ้าคุณโกรธใครนะ คือคนนั้นคือแบบที่สุดแล้วอะคนคนนั้นที่ทำให้คุณโกรธคือ ที่สุดแล้วอะคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยจะโกรธใคร เป็นคนที่ให้อภัยคน ไม่ว่าใครจะมาทำไม่ดีหรือพูดไม่ดีอะไรกับคุณ คุณก็คือแบบเออไม่เป็นไรช่างเขาเถอะอะไรประมาณอย่างเงี้ย เป็นคนที่ มี passion ทำอะไรแล้วคุณมุ่งมั่นในการทำ สิ่งนั้นมากๆนะคะ เป็นคนถึงแม้จะบุคลิกจะเป็นคนที่นิ่มนวลอ่อนหวาน แต่ว่า คุณไม่ใช่คุณเฉื่อยชา แต่คุณจะมี passion ในชีวิตของคุณน่ะ พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ มีความพยายามสูงมากนะคะ เป็นคนที่มีความพยายามมุมานะ ถ้าคิดจะทำคิดจะลงมือทำอะไรสักอย่างแล้วคือคุณจะมุ่งมั่นมากๆนะคะ อันนี้คือ สิ่งที่เราเห็นในตัวคุณเนาะ ทีนี้ เราจะไปดู กันซิว่าสิ่งที่คุณวาดหวังไว้นะคะ คือเรื่องอะไร คือเรื่องอะไรบ้าง คุณที่มี สิ่งที่อยู่ในใจเนาะก็คิดถึงสิ่งนั้นนะคะ แล้วดูซิว่ามันจะออกมาอย่างที่ ไพ่จะบอกตรงไหม สิ่งที่คุณหวังไว้มีเรื่องอะไรบ้าง เรื่องความรักมาแล้ว Page of Wands ตัวคุณ Seven of Pentacles, Seven of Coins, Devil แล้วก็ The Moon ธาตุที่ขึ้นมาเพิ่มนะคะ ธาตุน้ำไปแล้ว ธาตุไฟไปแล้ว ธาตุดินมังกร ธาตุดินมังกรพฤษภกัน ใช่ เดวิล ราศีพิจิกนะคะ แล้วก็ The Moon คนเกิดวันจันทร์เนาะ สิ่งที่คุณหวังไว้เหรอ เราคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของความรักนะคะ เอาไพ่คัพขึ้นมาใบแรกแล้วก็เป็น Nine of Cups เราว่าตอนนี้ น่าจะมีคนโสดเข้ามาเยอะแหละ น่าจะมีคนโสดเข้ามาดูเยอะ ค่อนข้างเยอะนะ หรืออาจจะเป็น คือไม่ใช่คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ อาจจะมีคนคุยแต่ว่าสถานะก็คือยังโสดอยู่อย่างเงี้ย เหมือนกับแบบว่า คุณยังขาดไปอีก ถ้วยหนึ่งที่คุณตามหา ที่ยังไม่ได้มาเติมเต็มคุณ แต่ตัวตนของคุณนะที่ขึ้นมาเป็น10ถ้วยอะค่ะ อันนั้นคือ เราจะตีความเป็นคนรอบข้างเป็นครอบครัวเป็นคนที่รักและหวังดีกับคุณนะคะ แต่ว่าในใจของคุณจริงๆแล้วคือคุณคิดถึง เรื่องของคนรัก ความสัมพันธ์ คนรัก คู่รัก อะไรประมาณนี้นะคะ คุณ อาจจะยังไม่เจอคนที่ใช่ หรือคุณเจอคนที่ใช่แล้วล่ะ passion นะ เป็นการเริ่มต้น คุณอยากเริ่มต้นใหม่กับใครสักคน แล้วก็ ณ ตอนนี้มันยังไม่มีความชัดเจนให้กับคุณแล้ว แต่ว่า คุณหลงรักเขา ประมาณนี้ คุณหลงรักเขาแล้วคุณคิดถึงแต่เขาคนนั้นน่ะ แล้วก็อยากจะที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์ไปอะค่ะ บางคนอาจจะแบบมีคนคุยแล้ว คุยกันมาสักพักนึงแล้ว บางคนอาจจะเพิ่งเริ่มต้นคุยกัน อย่างเงี้ย แต่ก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปให้มากกว่านี้ แต่ว่ามันยังไม่ได้มีความชัดเจน ยังไม่ได้ให้ความชัดเจนซึ่งกันและกัน คุณก็ยังไม่ชัดเจนในความรู้สึกเหมือนกันว่าคุณรู้สึกยังไง อาจจะเป็นความรู้สึกแบบ ชอบจังเลยอะ อย่างเงี้ย ตอนนี้คือแบบในใจในหัวคิดถึงแต่คนเนี้ย แต่ก็ยังให้ความชัดเจนกับตัวเองไม่ได้นะว่า จะคบเขาแบบไหนอย่างเงี้ย แต่ชอบอะประมาณนี้ ใช่เรื่องนี้หรือเปล่าเนาะ นะ เราตีความว่าเป็นเรื่องของความรัก หรือบางพลังงานนะคะ บางพลังงานอะ เป็นโสดอยู่ แล้วก็มี passion ที่จะทำเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือได้ลงมือทำไปแล้วนะคะ อาจจะเป็นเรื่องงาน แล้วก็ มันมีเรื่องงานกับเงินมันก็ต้องเกี่ยวข้องกันอยู่แล้วเนาะ แล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่า อุ๊ย คุณต้องทำงานเนี้ย คุณต้องทำให้ได้ มันเป็นงานที่มี passion แล้วก็ หลงใหลกับงานนี้มากๆอะ แล้วก็อยากจะต่อยอดอยากจะพัฒนา งานนี้มันให้สำเร็จ แต่ว่าช่วงนี้มันเหมือนกับ ผลตอบแทนผลที่ได้รับมามันยังไม่ค่อย ได้อย่างที่คุณตั้งใจอย่างที่คุณหวังไว้ แต่ว่ามันก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆ มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่ามันยังไม่ชัดเจน มันยังให้ผลตอบแทนอย่างที่คุณ หวังไว้ยังไม่ถึงขนาดนั้น เป็นประมาณนี้นะคะ โอเค ทีนี้เราจะมาดูว่า แล้ว สิ่งที่คุณหวังไว้น่ะ จะสำเร็จหรือเปล่า สิ่งที่คุณหวังไว้นะคะ จะสำเร็จไหม ใบนี้กระเด็นออกมา Seven of Wands Eight of Coin Page of Wands คุณขึ้นมาอีกแล้ว เมื่อกี้ก็ขึ้นนะ Three of Cups Hermit สิ่งที่คุณ หวังไว้จะสำเร็จไหมนะคะ ต้องใช้ความพยายามหน่อยเนาะ ต้องใช้ ความพยายามมุมานะอดทน ทุ่มเท นะคะ แต่ว่า เราคิดว่าน่าจะมี คนที่คอยเข้ามาช่วยเหลือคุณด้วยนะ คนที่ปรารถนาดีกับคุณนะอาจจะเป็นเพื่อน ร่วมงาน นะคะ ที่จะมาคอยให้ความช่วยเหลือ แล้วก็ มาชี้นำมาชี้แนะคุณนะคะ ไพ่ The Hermit อันเนี้ย เรามีความรู้สึกว่า คุณจะมองเห็น ทางอะ เส้นทางที่ มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ อะไรประมาณอย่างเงี้ย จะมีคนที่เข้ามาให้คำแนะนำให้ความช่วยเหลือ คนที่มีความรักความหวังดีให้คุณนั่นแหละค่ะนะคะ เพียงแต่ว่าคุณจะต้องพยายามหน่อยนึงนะคะ เรียกได้ว่าอุปสรรคมันก็ ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไร แต่คุณเป็นคนที่มีความพยายามมุ่งมั่นอยู่แล้วนะคะ ต้องใช้ความทุ่มเทแล้วก็ค่อยๆ เก็บอะ ค่อยๆเก็บเอาประสบการณ์ เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ประมาณอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณจะเห็นช่องทางนะคะ คุณจะเห็นช่องทางที่จะสามารถ พาคุณไป ให้ถูกทางอะ เป็นทางที่ใช่ของคุณอะไรประมาณนี้ค่ะ น่าจะมีคนที่เข้ามา เป็นคนที่ หวังดีกับคุณน่ะนะคะ เพราะว่าตัวตนของคุณอย่างที่เราบอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีคนรอบข้างที่รักและหวังดีกับคุณนะคะ ทีนี้เราจะมาถามเพราะว่า ยังไม่ได้คำตอบว่าคุณจะสำเร็จหรือเปล่า นะ ถ้าคุณเจอทางที่ใช่แล้วอ่ะ ถ้าคุณมาถูกทางแล้วอ่ะเนาะ มันจะสำเร็จไหม ถ้าเป็นเรื่องของความรักเนาะ ไพ่5ใบขึ้นมาตะกี้ถ้าเป็นเรื่องของความรักนะคะ คุณอาจจะได้เจอ คนที่ถูกใจที่อยู่ในกลุ่มเพื่อนเดียวกันหรืออาจจะได้ไปเจอกันใน สถานที่ เป็นงานปาร์ตี้เป็นงานมงคลงานรื่นเริง แบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ มันจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะที่เข้ามาหาที่จะต้องมาเข้ามาหาคุยก่อนอะไรอย่างเงี้ย เราคิดว่านะ น่าจะเป็นฝ่ายคุณที่อาจจะไปเจอแล้วคุณปิ๊งอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณอาจจะเป็นฝ่ายเริ่มต้นพูดก่อนก็ได้สานสัมพันธ์ก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันก็จะเป็นไปตามสเต็ปเนาะ เหมือนคุณเจอคนที่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เป็นไปตามสเต็ป เรามาดูแล้วจะสำเร็จไหม The Fool The Tower Nine of Pentacles King of Pentacles Ten of Pentacles โอ้โห เงินเพียบเลยอะ เงินมาเพียบเลยอะ เราถามว่าเราจะประสบความสำเร็จไหม มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบ ฉับพลันปัจจุบันทันด่วนแบบคุณไม่ทันตั้งตัวเลยอะคือ เงิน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 เข้ามา เป็นอะไรที่ ถึงแม้4ไม้กับ6ไม้จะไม่ขึ้นนะคะ แต่เราตีความว่าคุณจะประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะเรื่องงานแล้วก็เรื่องเงิน แล้วก็เรื่องความรักด้วย เรื่องความรักนี่คือ Ten of Pentacles ก็หมายถึงการมีครอบครัวเนาะ นะคะ มันอาจจะเป็นเกิดเหตุการณ์ที่คุณไม่ได้คาดคิดมาก่อนเลยว่า เฮ้ย ฉันไม่ได้คาดหวังถึงขนาดนี้เลยนะ อะไรเงี้ย แต่คุณจะได้มา จาก9เหรียญ แล้วกลายเป็น10เหรียญ แล้วก็เป็น King of Pentacles ด้วย ถ้าเป็นเรื่องของความรักอะนะคะ เรามีความรู้สึกว่าคุณน่ะ คือเป็นตัวของคุณแบบนี้แหละ คือเป็นตัวของตัวเอง ด้วยความที่คุณเป็นคนที่มีจิตใจดีอยู่แล้ว บุคลิกลักษณะคือแบบ เรียกว่าใครเห็นใครก็ ชื่นชม ใครเห็นใครก็รักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใครเห็นใครก็เอ็นดูอะไรอย่างเงี้ย ก็ ให้เป็นตัวของตัวเองแบบนี้แหละค่ะ ให้มีอิสระในความคิด มีอิสระที่จะทำอะไรได้อย่างที่คุณ ทำ อย่างที่คุณทำเป็นตอนเนี้ย อย่างที่คุณเป็นอยู่ตอนเนี้ย นะคะ ไม่ต้องฝืนแล้วก็ไม่ต้อง เปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อใครอ่ะ เป็นตัวของตัวเองของคุณดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ คือ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวว่า ถ้าคุณคิดอยากจะมีความรักแล้ว คุณกลัวความผิดหวังอะไรอย่างเงี้ย เรามีความรู้สึกว่า ไม่ต้องกลัวค่ะ ก็เสี่ยงไปเลย เพราะความเสี่ยงครั้งเนี้ย มันดูเหมือนจะน่ากลัวนะ The Tower ขึ้นน่ะ แต่ในความรู้สึกของเราคือ มันคุ้มค่ากับการเสี่ยง อย่างนี้ มันคุ้มค่ากับการเสี่ยง เพราะว่าอะไร เพราะคนคนนี้ คนที่เข้ามา นี่เราพูดถึงเรื่องความรักเนาะ คนที่เข้ามาเขาจะเป็นคนที่มองเห็นค่าในตัวคุณนะคะ คุณคือสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับเขานะ แล้วเขาอะ เป็นคนที่ มีฐานะดีนะคะ แล้วก็จะเข้ามาช่วยเหลือคุณ จาก9เหรียญให้กลายเป็น10เหรียญน่ะ เหมือนกับ เขาจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับคุณน่ะ อย่างนี้เลย แล้วมันจะเป็นอะไรที่แบบ คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อน เป็นแบบปุบปับฉับพลันน่ะ อย่างนั้นเลยอ่ะ อันนี้คือเราตีความในเรื่องความรักนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของงาน เรื่องของเงิน เป็นอะไรที่คุณไม่คาดฝันคาดหวังมาก่อน เหมือนกันนะคะ อาจจะแบบ ข้ามคืนน่ะ ชั่วแค่ข้ามคืนน่ะ คุณอาจจะมีแบบรายรับเข้ามาแบบ เฮ้ย เป็นไปได้เหรอ อะไรอย่างเงี้ย ฉันไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเข้ามาขนาดนี้เลยนะ มันมีเนาะ มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับหลายๆคนเนาะ ที่ประมาณแบบว่า เฮ้ย ดังชั่วข้ามคืน หรือแบบว่า มีรายได้เข้ามา เยอะแยะมากมายในช่วงแค่ข้ามคืนอะไรอย่างเงี้ย เป็นอะไรที่ไม่คาดฝันมาก่อน มันคนบางคนนะคะอาจจะแบบ เขาเรียกว่าลงทุนในเรื่องของ การเสี่ยงเนาะ อาจจะแบบเล่นหุ้นเทรดหุ้นหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ย หรือลงทุนอะไรไปแล้ว แล้วคือคุณแบบโหมันเสี่ยงมากเลยอะแต่จะลองดูประมาณอย่างเงี้ย แต่ มันเป็นอะไรที่ไม่คาดฝันว่าไอ้สิ่งที่คุณลงทุนไปน่ะ มันทำผลกำไรให้คุณมาได้มาก เยอะแยะ จนแบบคุณคาดไม่ถึงอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ แบบนี้ก็ได้นะ เนี่ยกลายเป็น King of Pentacles เลยอะ10เหรียญมาอีกต่างหาก การเงินดีมากนะคะ การเงินกับการงานนี่มันมาควบคู่กันนะ งานที่คุณ เรียกว่าทุ่มเทไปอะค่ะ ลงทุนลงแรงไปก่อนหน้านี้ หรืออาจจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับ การเสี่ยงในการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะได้รับผลกำไร ผลกลับมาที่ดีมากๆนะคะ ถามว่าสำเร็จไหม เราตีความว่าสำเร็จนะคะ สิ่งที่คุณคาดไว้นะ10เหรียญขึ้นมานะคะ คุณการเงินมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มากๆนะ โอเค ทีนี้เรามาดูนะคะ เราเอา3ใบนี้ไว้เนาะ เราจะมาดู คำตอบของ Angel Answer นะคะ เรามาดูคำตอบของ Angel นะคะ ว่า Angel จะ แนะนำว่ายังไง พอขึ้นมาแบบนี้แล้วคือเราสรุปเอาแบบนี้เลยนะ เพราะว่าไพ่ดีขึ้นมานะคะ ไพ่เหรียญขึ้นมาแบบ จบท้ายอะ Opportunity Opportunity เห็นไหมโปรยเงินโปรยทอง โปรยเงินโปรยทองนะคะ มีโอกาสดีๆเข้ามานะ ทีนี้อะไร Ask for help from others ไอ้ที่ ไพ่ขึ้นมาเมื่อกี้ที่ เป็น3ถ้วย นะคะ ถ้าตีความหมายก็คือนั่นแหละ ก็จะมีคนที่จะเข้ามาคอยให้ความช่วยเหลือเนาะ มาให้คำแนะนำมาชี้ทางให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ Angel ก็บอกว่าแบบนั้นเหมือนกันก็ให้ลองไปถามไปขอความช่วยเหลือ ไปขอคำแนะนำนะคะ จากคนอื่นดู within the next few weeks เห็นไหม ภายในไม่กี่อาทิตย์นี้นะคะ มันจะมีโอกาสดีๆอะไรเข้ามาหาคุณ แล้วมันที่ The Tower ขึ้นเมื่อกี้ที่บอกว่ามันจะเกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วนอะนะ ขออีกใบนะ Romance ความสุข ความโรแมนติก ความรักความสัมพันธ์ก็จะเข้ามานะคะ ภายในอีกไม่กี่วัน ภายใน ไม่กี่อาทิตย์ที่จะถึงนี้ละค่ะนะ บางคนอาจจะได้พบรักนะคะ ปิ๊งรักนะคะ คนที่ปิ๊งรักอยู่แล้วอาจจะมีอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์คุณก็ได้เนาะ ทีนี้มาดูอีกสำรับหนึ่ง เรามาดู Queen Moon เนาะ เรามาดู Queen Moon Queen Moon มีอะไรแนะนำไหมคะ ความกตัญญู ความรู้คุณ ความกตัญญูรู้คุณ ใช่ คุณเป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณนะคะ Abundance มาอีก โอ้ ความกตัญญูรู้คุณของคุณเนี่ยแหละค่ะนะคะ มันจะเป็นผลบุญ บุญกุศลที่คุณได้ทำอะเนาะ ด้วยคุณที่เป็นคนที่จิตใจดีช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่น เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คอยช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ผลบุญกุศลนั่นแหละที่จะนำมาซึ่งความสุขความสำเร็จมาให้ในชีวิตของคุณนะคะ Abundance นะคะ เสน่ห์ดึงดูดสิ่งจูงใจแรงดึงดูดนะคะ attraction นะ คุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนรัก ความรักนะคะ เรื่องงานเรื่องเงิน ชีวิตสุขอุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง เฟื่องฟูเรื่องเรืองนะคะ Abundance จะมีอะไรดีกว่านี้อีกเนาะก็ยังไงก็ขอให้คุณที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ มาเจอคลิปนี้นะคะ ได้รับแต่สิ่งดีๆกลับไปนะคะ คนที่รอเรื่องความรักอยู่นะคะ ก็ขอให้รักสมหวัง ขอให้ได้รับความรักดีๆกลับไปเช่นกันเนาะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ Moon Star Tarot 911 นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆที่คอยติดตามช่องของเราอยู่แล้วนะคะ ก็ ขอบคุณมากๆนะคะที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันตลอดนะคะ แล้วตอนนี้ ช่องของเรามีช่องทางอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถสนับสนุนช่องได้นะคะ เรามีปุ่ม Super Thanks แล้วนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากสนับสนุนเราอีกช่องทางหนึ่งก็คลิกไปที่ปุ่ม Super Thanks ได้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ทักมาได้นะคะที่ Line Moonstar 911 หรือว่า My Funny World นะคะ มี2 Line นะคะ ทักเข้ามาถามรายละเอียดกันได้นะคะ วันนี้ก็ ไปแค่นี้ก่อนแล้วกันพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ